เจอโบขึ้นเลยว่ากู โอ้ มึงอย่าทุกกูร้ายล้อหลังกันฆ่านี่ โอ้
เอาอันไหนเห็นก่อนแดง
คันนี้คันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วางหลังเลยต่อ
ยาทีมยาทีม
อย่ามาพี่มาพี่
ให้ทีมมึงสวดก่อน
ใต้ถอยโอนไอ้วินถอย ข้างหน้าบ่ดีหรอก
ใส่เอาไว้
มันจำแล้วโอ้ยหางสาม
โอ้ยเดินนาไปมันก็กอได้พี่
หางสามต้องมีเทคนิคนิดนึง
เนี่ยมึงสวดเข้าไปถึงได้พุ่น
ไหนไหน
บ่มี ปาด
เออนั่นแหละโชคออกเนี่ย
โอ้เดินหอบคักเลยว่ะ
อะไรหมวกอ่ะ
เอาง่ายนะ ฮ่า
โอ้
ใหญ่เนี่ยเห็นอย่างให้เห็นเลิกกันดอก
ทำนี่ก็หอบผมไปซื้อเขาไม่ได้ซื้อหรอก ซื้อไม่ได้ดอกทำนี่นะ
เรียกว่าอะไรเอาตู้เอาสิเอา
เก็บทั้งสองครับ
ได้เอามือเขี่ยเอาเลย
ประตูเอาสิ
กี่ตมฟีดขึ้นมาเลยขั้นน่ะ
ตู้เอาสิก็ได้
ขั้นนั้น ตึงท้องข้างมันสิยากกว่าขั้นนี้ขั้นนี้มันแค่รอเดียว
อย่ามาพี่
จัดการต่อไส้
คนมักเสียไปต่ำแม่งเดี๋ยวด้วยเห็นว่าไอ้นักต่ำเลย
โอ้ย
เอา
ต่ำไล่ไป
เออลองเดิน
โอ้หูก็ต่ำเลยกู ไอ้แล้วทำนี่
อัน ที่รถวีดวีดรอขึ้นมาต่อ
สวยไปเลย
ไปแล้ว
มีอยู่แต่ว่าสูประจำสั้นบ่ได้ออกมาวะ
โอ้โหจำตระกูลได้พี่
เออมันมีขอกว่านี่ <laughs> เฮ็ดยาก
ทางมาแต่เดี๋ยวผูกเอาเชือกมัดมันขาดหมดเลย ว่าเมื่อย
อืม
เดินทางไกลว่าร้อยกิโลแบกความนี่
เก็บแน่เสื้อนี่เสื้อเก็บแน่เสื้อกะ
ลองลองอย่าง
อย่าเบรกอย่าเบรก เดี๋ยวรอนั่นสิลงน้ำ
เอ็ม มึงเกียร์ลงไปน้ำบ่ เออ
อ๋อพอดีพอดี อะไรคนนี้เขาเอิ้นว่าเกิน เอ๊บ ทบเลยเนี่ย มัดสองทบเลย
ถ้าเราเดี๋ยว
ใส่ไปขวาขวาไปใส่นะ
เอาเก่งเก่งเก่งได้บ่
อ๋อ
บ่ได้บ่
ได้ทำไมละ
เอาเก่ง
โอ้ย ไอ้ไอ้เจ๊ไอ้เรื่อง
อย่าวางไหมลุงเนาะ ยกหางยกหาง ห้าขวบมึงก็ยกหางนะแม่เนาะ
ยกหางเลย ยกหางเลย
ยกหางนะ มีความมีความมีหมาดมีเยอะ มีหลายอย่างครับมีแต่เมีย เหยียบกันพี่
ตั้งแล้วบ่
มึงไม่ยองเอียงไม่มีหรอกห้าขวบมึง
โอ้โห รถยัง
เลย โอ้มหักไหม ไปเลยไปเลย ไม่หักแล้วไปเลยไปเลย อีกอย่างน้อย อีก พอพอเยี่ยมมาก มึงก็ว่างห่างนะแม่เวทมึง
ตั้งหลายแล้วเดี๋ยวผมไม่ไปเดี๋ยว
โอ้ย เพื่อกันแล้วก็อยากก๋วยเตี๋ยว เราเราน้ำเนี่ยเรียนยังไง
งานนิดนึงเลยปะ
บ่บ่ถอยถอยเลย
โอ้ โอ้โอ้
แถมอย่าแถมเยอะอย่าแถมเยอะ
ว้าว ว้าวจะไป
ยกไว้ซื้อ
ดูไปเลย เอาหน่อยแล้ว มาลงมาเนี่ยค่ะ
ถอยถอยถอย อย่าให้เล่นเด้อเอาอย่างนี้เด้อ
เอา เอา รุ่นซอยกันรุ่นซอยกัน
เอ๊ะ เร่งได้หน่อยแต่ก็เร่งมือเนี่ย
เอามือเอามือไปคบกันแรงตีนกันได้ตัวเออ โอ้ยบอกว่าทุกอย่าง กูละเมื่อยน้ำ วานก็ตั้นเศร้านมมาลด ครับถ้าเป็นหางสามก็ ถอยย่างเดียวจะจะเป็นไต้โสยังกับบ้าง เดี๋ยวไปรถเต้าไส้กันครับบัด
อยากนะ เราเถียงให้ดู
โอ้ย
ความยังไงความยังไง
ในดินไปแล้ว เอาไว้นี่ละ ใส่พร้อมกันรถครับอ้อยเกิดพร้อมกันรถ เอาละครับเดี๋ยวเบิ้ง มัดโซ่จักข้าวก่อน วิธีผูกโซ่บอกพี่น้องกันนะ ผูกโซ่ดู ฮึบ
มีแต่มีแต่วีซ่าเป่าบวงอะไรอยู่
อ่ะ
แต่วีซ่าเป่าบวงวีซ่าผูกจูบ่มีแม่ง
ว่า ทีมปุ๊บ อยู่แล้วครับเจ้าน่ะ
แม่นบ่
เอาโลสามนะเนี่ย ให้เตาข้าวเดี๋ยวมันจะข้ามกัน ทีมปุ๊บ
นี่
ซ้ำนี่แหละครับ
สร้างเสียมเป็นอายุอยู่น่ะ
ว่ามีหมดหัวมั้ง
ออกดีป่ะล่ะ ไป
เอายาวๆเรื่องสั่น
เอาซ้ำนั่นละ แต่ว่าเยาล้อลงกลางห้อง เพราะดินมันพอบขาดแล้วมันอิ่มน้ำ
โอ้มาแล้วมาแล้วมือหน้ามาแล้วมือหน้ามาแล้ว
โอ้ยสบายมากพี่น้อง ปวด เกียขาดความเนาะ อาหัวเอ้ย หนาฝนครับอิ่มน้ำ กับหางสามนี่พร้อมจะขาดได้ทุกที่ครับ อ่ะโชว์จักหน่อยโชว์จักหน่อย ฮึบ เอ้ยสไลด์ลง ตัวเรียบร้อยครับเดี๋ยวตั้งหางเก็บงาน เจ้าบ้านครับประเทศนี้ก็คือรายการถมห้องแหละครับ ปาดหัวงานโน่นนั่นนี่แหละครับ ทำการส่งงานครับเอา เข้าเดี๋ยวต้องทำใจครับประสบการณ์ต้องเยอะจักหน่อย เอาก็เริ่มสิครับแล้วเนาะครับเนาะคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมลาที่สวัสดีวายมึงกี่นอนเลยทีนอกครับนอก ไม่ได้นอนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ